มันมีโฆษณา
สบายดี สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับช่อง
สวัสดีทุกคน
ดรีมด้าสาวน้อยล้องชาน
วันนี้น้องดีมเนาะก็ส่วนพี่รุ่นมากินส้มหมกรอด
แอน
ที่ซ่องน้องสาวลาวนะคะ
เอ๊ะไปติดตามได้หมกรอด
คุณ
แอน
หมกรอดมีแต่น้อยอันแดงเนาะแบบเอามาจากเฮือนอันพี่รุ่นสดๆใหม่ๆเนาะหาแต่เอามาเมื่อ
แล้วมี
หากะปิดเนาะทุกคน
กี้นี่ แม่น
เอากะเป็นไข่กะน้องดีมน้องดาส่วนก็มากินน้ำน้อยนึงซะเนาะ
แม่นเจียงเจียวนี่มันสิเป็นเจียวปลาแดกว่ะทุกคน
เจ็บแปลก
ไอ้ทางด้านเอามีด <laughs> เอามีดมาคบกันขนาดยันญาติมีดกันวะ
มีดเขามีดแถวว่อง
<laughs> มีแขววัง
ลงมือเลยเนาะอันนี้ด้วยนี่ด้วยใหญ่ใหญ่ของน้องดิมด้าเนาะ
อืม
ลองชิมดู
ของน้องดิ่มเลยใหญ่นะแต่ยังแบบบ่สุก
บะสุก
อืม
เลยเขียวอยู่
ถ้าสุกบุไปเอาอยู่เฮือนพี่รุนหรอกทุกคน
แต่สุกกันเกือบได้แล้วอยู่ปลายน้องดิมน้องดาต้องเก่งอันดับหนึ่งได้ต้องขึ้นอันนั้นได้นะทุกคน
แม่น ได้เห็ดไหมแบบยาวๆป้าทุกคน
ตอนนั้นเรา
แดก
อืม
อืม
เจ้าปลาแดกเนาะแห้งเป็นไข่เนาะแห้งกินแค่ปลาแดกเซอร์
แม่นทุกคนน้องได้ก็เป็นคือกัน
อืม แซ่บกว่าน่ะ
อยู่นี่มีแต่ไอ้ดิมบ่เป็นคนเดียวทุกคน
แม่น
ก็ต้องยำเนาะ คันยำมันจะส้มกลิ่นกลุ่มเลยนะทุกคน
กลืนลงเลย
บ่มีการยำ
แม่น
อืม
บัวได้ไอ้ดิมยำ
บริยำ
ตกแล้ว แล้ว
มักรอดนี่แซ่บสุดทุกคนเจียวปลาแดกนี่
แล้ว
อืม
เบิ่นบ่กินหวะ
ยังเจ็บท้องอยู่ได้กินส้มอันของอะไร เป็นอย่างคือติดดาวติดเดือน
โอ้ยเป็นไข้ เจ็บหัวตัวฮ้อนไปหมดเดี๋ยวนี้นะ
อืม น้อง
สงสัยอยู่
น้องได้เป็นไอ
ให้ทุกคนเป็นไอแห่งกินปลาแดก เป็นแนวบ่ทุกคน ไม่เป็นใครทางกินปลาแดก
เป็นเนาะ
อืม
ไอออกตัว พอดีไอ อืมอืมอืม แซ่บเลย
แซ่บเฉย
มักส้มอันมักรอดไอดุนบ่ซื้อส้มเนาะ
อืม
พอดีแซ่บ
ฟังดู
กินลาบ่แม่
ส้ม
อุ้ยน้ำปลาแดกย้อยสดๆทุกคนเลย
อ่า อืม อืม
อือ
ก็กินแบบพื้นบ้านเนาะลามกลามกหน่อยหนึงเนาะทุกคน
เนี่ย
<laughs> ต้องขอโทษขออภัย
ได้ค่ะทุกคน
แบบเมื่อก่อนภาษาไทยนี่คือสิเอิ้นมักเนาะ
จาก บางเทื่ออันน้องรุ่นกินเมื่อฮะอัน เอฟ ซี อยู่ไทยเพิ่นว่าเอออยู่ไทยอยู่ที่ไทยมันไม่มีไม่ค่อยเห็นมีว่าซั่น
ป้ามาบ้านน้องดิแม่เดี๋ยวนี้นะเริ่มแดงแล้วเนาะ
อยู่บ้านเผื่อก็มีหมด
อืม แต่ว่าอยู่ไทยก็สิเห็นเพิ่นถ่ายคลิปลงอยู่ก็มีเนาะแต่ว่า
อยู่บางพื้นที่เนาะ
มันสิ แม่นอยู่บางพื้นที่
บางพื้นที่อยากกินก็ซอกแบบ บ่ได้ที่บางพื้นที่ไม่อยากกินนะทุกคนเบื่อเลย
ได้กินแล้วสิติดใจเนาะ
<laughs> แม่น
ได้กินแล้วที่ติดใจแบบ มักส้มที่แบบแซ่บ
นี่มังม่วงก็เริ่มสิเยอะแล้วนะคะ
มันก็สิเป็นยามคือมะม่วงเนาะปีหนึงมันสิจะค่อยสิเป็นเทื่อหนึงเนาะ
แม่น
ให้ทุกคนแกนแล้วก็
เป็นมาเราก็ต้องกินเต็มที่ เดี๋ยวกินจังไหนก็บ่อยากได้แบบนี้นะบัดเริ่มใกล้สิหมดพุ่นแล้วค่อยซอกอีกเนาะ
แม่ หมดแล้วค่อยซอกอีก
อืม
กินให้หมดได้ค่อยเหมือไอ้ลุง บ่หมดบ่ต้องเมื่อบ่เมื่อ
<laughs>
หมดน้อยๆสิวะไว้ใจได้
อืม
ว้า
อืม
แซ่บขนาด ไอ้หล่นไอ้หล่นไปเรียนต่อเกี่ยวกับอันเดิม
ยังบ่ฮู้ทุกคนเลย
อ่ะเห็นว่าไปเวียงไว้ไปเรียนต่ออันนั้น
บ่
แล้วไอ้ลุงจะ เราให้คิดว่า
กิน
อืม
กินสองอันพร้อมกันเลยทุกคนเลย
ทำยังไงเลิศอืมตาเริ่ม
ทำยังไง
ไอ้ลุง
ตาเริ่มพับละ
ค่อยหมดไว้ค่อยได้เมื่อไว้ซะ <laughs> ยุงหลายขนาดทุกคน
คำใหญ่ๆเต็มปากเลยนะ
เอาเลยเอาเลยอืม
ยุง
กลัวบ่เข้าปาก
สาวลาวกิน สาวลาวกินส้มทุกคน
ที่พยายามเนาะมันสิละลายในปากเนาะ
เป็นหมากที่เบาบางอืม ตาเริ่มพับละ
มันสีส้มแต่ว่าเนื้อมันสีนุ่มแต่ว่าบางต้นกะ
ส้ม หวานเลย
เนื้อแข็งอืมเนื้อแข็งเนื้อนั่น บางต้นก็สิหวาน ของน้องรุ่นนี้ปานกลางเนาะส้มส้มหวานหวานส้มส้มหวานหวาน
อืม
ไปไปเอาซ่อมมาดีกว่าทุกคน เพราะว่าแกนดีบอทีม คือไปกองอย่างนั้นเลยเธอ
ก็เรียกกันเฮียสตีนเฮียเอาเฮียเอา
กินแบบบานๆเนาะ
ยุงบกัดไอ้หลุนมาถามไหม
ไปดูน้องทรงขยาวเนาะน้องดิบน้องดาบไว้น้องทรงขยาว
เลยกัดเอากัดเอา
แบบฮ้อนหลายเนาะยามนี้เนาะก็แบบ
น้องดิบก็จะอบผิวนิดนึงเนาะ
แต่คือซ่อมเอา
จะไว้ดำแล้วครูบ้าสิบ่มากเนาะ
น่ามีผู้บ่าวแล้วว่าเซา
บ่มีโซ
อันนี้ของผู้เด้อ
โซสนิทว่าซั่น กูว่ามาเบิ่งคลิปนี้ซะล่ะ <laughs> ตายเห็นบ่
<laughs> อืม
ว่า
เผ็ดได้ใจ
สตอนนี้ปัจจุบันเลยมาเบิ่งเลย
ทุกคน มันก็ได้เนาะกินแบบใกล้จะหมดละเลยน้อยเดียว
เจ้าหันที่สิหมดก่อน
จะหมดละกัน <laughs> แต่งอีกเหรอวะอ่ะแซ่บ ถ้าสิบ่แซ่บคือเก่าได้แบบนี้
อืม อืมมาได้ทุกคน มีส้มก็มาเยอะมีทุกคนมักรอดเป็นอะไร
มักหลอด
อยากกินมักสตรอเบอรี่เลยเนาะ
คิดเอาง่ายๆสตรอเบอรี่ก็
คิดเอาอันนี้มันมักสตรอเบอรี่แต่ว่ามักสตรอเบอรี่บ่มีแค่
มีนะมันจะมีแก้มน้อยๆติดอยู่เปลือก
แซ่บบ่อย
เป็นแบบบางเนี้ยเนาะ
อืม
บางเนี้ยอันหวานบางเนี้ยส้ม โอ้โห
น้องดีเป็นน้องด้าอย่าทำแบบนั้นนะ เดี๋ยว เอฟ ซี จะหัวเราะเอา
ตามภาพละ มา เดี๋ยวไปกินน้ำแป๊บนึงส้ม
ฟาดอีก ฟาดยังพอเสื้อแต่อันนี้ส้ม
อ่า
ส้มมองแบบนี้ได้ฟาด
ฟาดไปเลยมันสุกแล้วเนาะ
เนี่ย
ไม่เป็นไร
อืม กินให้หมด ไม่หมดไม่กลับ
บ่หมดก็ได้กว่าอิ่มเลย ตอนนี้มันบรรยากาศ ยามแลงเนาะ
ใช่แล้วค่ะทุกคน
ตะเวนตกดินไปแล้วจังได๋ก็ค่ำอีกหน่อยเดียว
ป้าให้
ยุงก็เริ่มมาแล้วได้ไหมนะ
ทุกคนป้าให้ตอนค่ำๆเฮยหลุนย่างมือคนเดียว
กินได้
ไปส่งเหรอ
น้องดิมน้องด้านี่แผ่นชัวลายขนาดทุกคน
เอาน้องรุนมาเอ้ยเอาเอาพี่รุนมาแบบแต่คำอะไร
นางเมืองผู้เดียว
ย่างมาเอง มาลัดทางเถอะเนาะจังซี่ได้
ฮ่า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  ฮ่า แผนก่อนชั่วเลยไม่เจอ
น้องดิมนี่แบบกินส้มไว้หลายเนาะกินน้อยเดียว
อืมโทรศัพท์น้องรุนก็จะกินน้อยเกือบเนาะ
อยากกินนมกันตัว
อืม
ต่อเหรอ
แรงเลยเห็ดคักขนาดทุกคน
กินแน่ กินแน่
เออชอบแดกกันเด้อ น้องดีกับมาจับจ้องเงินเนาะอยากเข้ากล้องคนเด้เข้านำละโอ้ดีใจหิ้งเลย
มาแม่ตอนมาบ้องก็ได้มาให้มา
ได้แล้วตีสมีอีลาเอเพื่อเด็กอยู่บ่
ไม่ได้เพื่อเด็กนะ ไม่ได้เพื่อเด็กกัน โอเคทุกคนนี่เกี้ยงอะเนาะ อันแซ่บมากนี่ไว้กินตอนค่ายค่ำๆจะกินอีกนี่นะ เจียวก่อน ว่าหมดเลย
มวนพูดสิมาขอไปหลุนไปกินโรงเรียนบ้าง
กินได้
ไหน
โลหนึ่งแปดพันคันขายน้องดีมได้โลขายผู้อื่นโลอันสิบพันคันขายให้น้องดีมน้องดาโลเออ อันขายให้ผู้อื่นทันโลแปดพันเจ็ดพันขายให้น้องดีมน้องดานี่โลสิบพันเนาะ
โอ้ โลสิบพัน
ไม่นึกว่าแพงไงเลย
โอเคทุกคนน้องดิวกับน้องด้ากับเอรุ่นก็สิขอตัวลาไปก่อน ขอขอขอบคุณที่ทุกคนมาดูคลิปน้องดีมกับน้องด้าในต้นจนจบจบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมกับน้องด้าทำคลิปต่อไป
แล้วที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
ติ๊งติ๊งติ๊ง
เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากน้องดิมน้องดา
สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีนะคะทุกคน บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ
เจอกันคลิปหน้าเด้อ
ไปอ่ะ เจตากินต่อ
แซ่บหลายแซ่บหลายวันนี้
อืม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเบิร์นเหมือนแล้วทุกคน